สวัสดีค่ะ ช่องไทปลาบ่าพบโชคนะคะ วันนี้ช่องไทปลาบ่าพบโชคนำท่านมาพบกับต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอกค่ะ มีใบยาวเรียวนะคะ เศรษฐีเรือนนอก ใบยาวเรียวและขอบสีขาวนะคะ เศรษฐีเรือนนอกค่ะนะคะ กระถาง ใบยาวสวยเลยนะคะ เป็นว่านเสริมสิริมงคลนะคะ จัดเป็นว่านเมตตามหานิยม ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ไม้ฟอกอากาศไม้มงคลค่ะ สามารถปลูกไว้ในกระถางตั้งในอาคารและนอกระเบียงได้นะคะ ตั้งวางไว้ระเบียงเลยก็ได้ค่ะ สวยค่ะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ ใบของเขาจะเป็นแถบสีเนี่ยนะคะ ยาวใบยาวเรียวแถบสีขาวนะคะ เศรษฐีเรือนนอกค่ะ นิยมปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ ประดับอาคารต่างๆ ความหมายดีค่ะ คำว่าเรือนนี่นะคะ คล้ายคลึงกับเศรษฐีเรือนในนะคะ เศรษฐีเรือนในจะเป็นขอบ สีขาวอยู่ข้างในนะคะ อันนี้สีขาวอยู่ข้างนอกก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ในการแบ่งขยายเพาะพันธุ์ปลูก ก็แยกนี่เลยค่ะ จากกอเขาเลยนี่เลยค่ะ ยกออกไป แต่ว่าเศรษฐีเรือนนี่จะมีหัวนะคะ มีหัวเหมือน ขาวๆ เวลาเขาออกดอกนี่นะคะ มันจะดอกเป็นสีขาวนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ ถ้าต้นเศรษฐีเรือนนอกออกดอกนะคะ ปลูกเป็น ไม้ประดับในสวนค่ะ สวยงามนะคะ เศรษฐีเรือนนอกค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ชอบน้ำนะคะ แต่ไม่ชอบแดดเท่าไหร่นะคะ แต่วางไว้ระเบียงข้างบ้านได้ค่ะ ถ้าแดดจัดนะคะ ใบของเขาก็จะไม่สวยนะคะ ก็จะไหม้ค่ะ ใบไหม้ ตั้งไว้ระเบียงข้างบ้านนี่ได้ค่ะ โอเค แดดอ่อนๆนะคะ รดน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเวลานะคะ เหมาะกับสำหรับท่านที่ไม่มีเวลานะคะ ต้นไม้เศรษฐีเรือนนอกปลูกง่ายค่ะ ลองซื้อหามาปลูกกันนะคะ เศรษฐีเรือนนอกค่ะ มีความสวยของเขานะคะ ใบสวยเลยนะคะ สลับกับสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนนะคะ ใบอ่อนของเขานะคะ ปลูกไว้เป็นสวนหย่อมก็สวยค่ะ จัดเป็นสวนหย่อมสวนเล็กๆข้างบ้านอะไรนะคะ ดินที่ปลูกก็จะเป็นดินร่วนธรรมดานะคะเนี่ยนี่หัวโอ้นี่นะคะแบ่งแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราจะปลูกเราแบ่งออกแบบนี้เลยนะคะไปใส่กระถางนะคะ น้องโตเร็วมากค่ะ ปลูกใส่กระถางยาวๆนะคะ ตั้ง สวยเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ช่องไทปลาบ่าพบโชคนะคะนำท่าน มาพบกับเศรษฐีเรือนนอก คลิปต่อไปจะนำมาพบกับต้นไม้อะไร โปรดกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ